สวัสดีครับวันนี้ทีมงานเสี่ยเชนแม็คโครสุโขทัยนะครับ ผมจะรีวิวให้นักดูเกี่ยวกับการเอาดินเข้าลอด ข้างล่างพื้นบ้านนะครับวันนี้ก็ น้ำท่วมนะครับกันน้ำท่วมนะครับส่วนพื้นที่ฝั่งนู้นจะเป็นพื้นที่ต่ำนะครับน้ำมันท่วมทุกปีนะครับสุโขทัยนะครับ ก็เราปรับพื้นที่เอาดินเข้ามาอยู่ ข้างล่างใต้ถุนบ้านหรือชั้นล่างบ้านนะครับภาษาสุโขทัยจะเรียกใต้ถุนนะครับภาษาพื้นกลางจะเรียก ชั้นล่างนะครับนี่นะครับอันนี้ก็บ้าน ป๋าเปรมนะครับ คือเขาชื่อป๋าเปรมนะครับไม่ใช่ว่าป๋าเปรมอะไรนะครับเขาชื่อเปรมนะครับ จริงป๋าเปรมครับ นี่ครับอันนี้ก็ พื้นที่รอบๆนะครับพื้นที่รอบๆก็ถมมาได้นะครับ ด้านข้างก็ถมด้านข้างด้านข้างก็ถมสูงหมดแล้วนะครับ สูงหมดแล้วนะครับด้านข้างสูงหมดแล้วน้ำมันท่วมครับ สูงจน อีกหลังหนึ่งน้ำท่วมนะครับอันนี้ต้องถมให้เท่ากันนะครับถมพื้นที่ให้เท่ากันนะครับอันนี้ก็เป็นทางเข้าออกนะครับทางเข้าออก ส่วนนี้ก็หน้าบ้านนะครับไว้ที่จอดรถนะครับปรับพื้นที่ให้เป็นที่จอดรถนะครับ อันนี้ก็ นั่นแหละนะครับเราก็เริ่มปรับพื้นที่นะครับ นะครับ แถวนี้จะบ้านสูงหมดนะครับบ้าน บ้านไม้ชั้นเดียวสูงๆนะครับเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับจะหนีน้ำท่วมนะครับสุโขทัยนะครับ เราก็ จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ถมแล้วนะครับ เริ่มถมด้านล่างแล้วครับอันนี้ก็บ้านสูงนะครับส่วนมากบ้านไม้แถวนี้สูงมากครับ นี่นะครับ ถ่ายรีวิวให้ดูนะครับ เป็นบ้านไม้นะครับแบบนี้นะครับก็พื้นที่นี้ก็ปรับนะครับปรับพื้นที่ ด้านข้างนะครับ แล้วก็ส่วนตรงที่รถไถไถอยู่นั้นก็จะทำห้องครัวนะครับห้องครัวชั้นล่างนะครับ ก็ เผื่อ คุณยายอายุมากแล้วไม่อยากขึ้นชั้นบนทำครัวข้างล่างอยู่ข้างล่างสบายนะครับ อันนี้ก็ ปรับพื้นที่ให้อยู่นะครับ ก็ตัวนี้ ใช้พื้นที่ดินตัวนี้ดินถมอยู่ประมาณเจ็ดสิบด้ามนะครับเจ็ดสิบด้ามนะครับจากรถไถถมลงมาแล้วก็ที่ส่วนที่ผมยืนนะครับ พื้นที่นะครับเจ็ดสิบด้ามนะครับนี่นะครับ เป็นพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับ พื้นที่รอบๆนะครับ รอบๆนี้นะครับจากถนนเข้ามานะครับเจ็ดสิบด้ามนะครับ ก็นี่นะครับผมจะรีวิวให้ดูรอบๆนะครับ ตอนนี้ก็ส่วนยายกำลังหาปลากันอยู่ครับไปหาปลามายกยอมานะครับ อันนี้ครับประมาณนี้นะครับ เราจะดูมุมกว้างๆหน่อยนะครับ ก็เจ็ดสิบ ด้ามเจ็ดสิบด้ามคูณเงินไปที่สองร้อยห้าสิบนะครับ พร้อมรถเกตนะครับ มาแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ขบวนมดอะไรมาจากไหนนะครับนั่นนะครับ เป็นขบวนนะครับน่าจะอสมนะครับอสมก็ย่อมาจากอุตสาหมหาเรานะครับอุตสาหมหาเรานะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับพื้นที่รอบๆนะครับ นะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวรถหกล้อกำลังมาเดี๋ยว รีวิวให้ดูอีกรอบนะครับกำลัง นี่นะครับมาแล้วนะครับ รถหกล้อกำลังมาอีกรอบหนึ่งเหลืออีกหกดามนะครับหกดามจะครบเจ็ดสิบดามนะครับหกดามนะครับ มาแล้วครับ ตอนนั้นก็ไม่รู้อะไรนะครับ กองทัพมดหรืออะไรไม่รู้นะครับดูเอานะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับ โควิดก็มาตรวจสอบ ดูว่า บ้านไหนมี คนไข้หรือเปล่านะครับ ดูนะครับ ตอนนั้นเขาก็มาตามตามตามหน้าที่เขานะครับ โอเคนะครับ นะครับลอดใต้นะครับ อย่างไรก็กดติดตามฝากติดตามหรือ กดติดตามให้ด้วยนะครับทีมงานเสี่ยเชียรแม็คโครสุโขทัยนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ สี่ สอง สี่ สองนะครับอีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า เจ็ด สี่นะครับ นี่นะครับ อ่ามีน้องโบกนะครับน้องโจ้นะครับคนขับรถหกล้อก็น้องโน้ตนะครับ คนขับรถไถก็เอ็มนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับทีมงานเสี่ยเชียรก็มีแต่วัยรุ่นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดำเสร็จก่อนนะครับ